เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับแล้วเราก็อยู่กับเกม Brave Soul นะ วันนี้ก็อยู่กับดันกิลอ่า ควินซี่ระยะไกลนะครับ ซึ่งผมก็จะใช้เป็น ไอ้เจ้า เลนจิ ผมก็ไปดันทุรังเปิดมันมานะฮะ เปิดต่อจาก step ที่ สิบห้า ถึง step ที่ ยี่สิบ ก็ได้มาใน step ที่ ยี่สิบ ถึง สอง ตัวเลยนะครับ แล้วถ้าเราไม่มีเรนจินะครับ เราจะใช้เป็นตัวไหนดีก็อุโนโฮนะอ่าส้มก็ได้ครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวยืนข้างนะครับ ยืนข้างดันกิวก็ถือว่าดีครับ ถ้ามีก็ดี แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ไม่มี แล้วก็อุนครับ ใช้เป็นตัวหลักได้ ส่วนโทชิโร่ฟ้าอะไรพวกนี้น่าจะไม่ไหวแล้วนะ บันโก้แอนโอซูชิส้มก็น่าจะไม่ไหวแล้ว ซึ่งทีมผมก็ใช้เป็น อ่าไอ้เจ้า เรนจิตัวเดียวเลย แล้วก็ตัวที่เหลือเป็นตัว sup นะฮะ ก็คือตัวที่เหลือไม่ได้มี damage <laughs> ใน ในเกมนี้นะฮะ ยืนข้างเราไม่มีอยู่แล้ว ก็ต้องใส่เป็นแนวนี้ไปนะฮะ ก็ไอ้เจ้า เดนจิโร่นี่ก็จะเป็นตัว sup นะฮะ sup พร้อม boost ส่วน อ่า หัวหน้าโอคิทาเกะว่ายน้ำนี่ก็จะเป็นตัว sup แบบ sup เยอะพอสมควรเลยแหละ sup ยมทูตเขียว sup ติดสถานะฮะ sup สูงพอสมควรเลย ก็เดี๋ยวไปลุยกัน ก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองเล่นดูหลายๆรอบนะ เล่นตาสองตานี่มันอาจจะยังไม่รู้ผลหรอกนะ เล่นหลายๆรอบแล้วเราจะได้รอบที่มันดีที่สุดนะครับ ซึ่งมันก็ต้องรวบรวมหลายๆอย่างนะ ทั้งติดสถานะ ทั้งเลือดเต็ม ทั้งอะไรประมาณนี้ พอจะได้รอบที่ดีที่สุดมันก็ใช้หลายรอบอยู่เหมือนกัน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ